สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC ตอนแลงครับ แลงวันที่ 9 กรกฎาคมครับ มาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกครับ โคมนี่ทั้งสดทั้งใหญ่ทั้งหนาครับพี่น้องครับ ลูกเพศผู้วัย 7 เดือน แม่สมได้แล้วเดือนหนึ่งครับ โอกาสติดสูงครับ เพราะว่าเดือนหนึ่งยังบ่ทันมีอาการขึ้นอยู่ครับ ทับโตมาเด้อครับเด้อ ซื้อสองลุ้นสามครับ โคมนี่ครับ เปิดไว้ 29,000 ครับพี่น้องครับ โคมนี่ครับ แม่สูง 135 ครับ เดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นก่อนครับ แม่เพิ่งได้ลูกสองโตเด้อครับเด้อ เพิ่งได้ลูกสองโตครับ เชื่องดีครับ โพนดี นมกะสี่เต้า กีบเล็บข้อเท้ากะงาม น้ำลางกะสวยครับ ท้องโพนๆ ครับ งัวเลี้ยงง่ายนะครับ งัวทรงนี้ครับ เลี้ยงง่ายครับ คาดว่าอาจสิติดอยู่ครับ เพราะว่าเห็นน้ำเมือกเหนียวๆ หน่อยๆ ครับ ติดหางเพิ่นครับ สมรอบเดียวผ่านครับ เพิ่นว่าครับ ได้เดือนหนึ่งครับ แต่ว่าทันได้ตรวจท้อง บ่กล้ารับประกันท้องให้ครับ ขายในราคาแม่ลูก ถ้าท้องมาก็ถือว่าแจ็คพอตของพี่น้องครับ แต่ว่าโอกาสติดสูงครับ เบิ่งสวดทรงครับ อ้วนขึ้นแฮงหลายครับ แม่ครับ แม่มีลูกมาแล้วครับ สองโตนะครับเด้อ แม่สูง 135 ครับ หน้าตาครับ เชื่องดีครับ จับได้บายได้นะครับเด้อ งัวบ่าวตึ๋งครับ จับได้ลูบได้ครับ นี่นั่งลูบก็ได้ครับ นี่ครับ เล็บงามครับ เล็บหนา นี่ครับ เล็บหนา สักดีครับ จับได้บายได้ครับพี่น้องครับ อันนี้แม่เพิ่นครับ บ่ดื้อบ่ซน อันนี้งัวบ่เคยจักกันมาก่อนเด้นี่ครับ บ่าวตึ๋งเพิ่งได้มาเลี้ยงครับ อุ้ย หนาดีครับพี่น้องครับ เรื่องหนาบ่ต้องห่วงครับ หาแนวนี้ครับไปเลี้ยงครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ สำหรับผู้ย้านงัวนะครับเด้อ ตัวนี้แนะนำครับ รับประกันเลยครับว่าบ่ซนครับ จมูกบ่ฉีกบ่แหว่งครับพี่น้องครับ หนอกตั้งดีครับ 29,000 สนใจโทรเลยครับพี่น้องครับ แม่ลูกโคมนี้ครับ ซื้อสองลุ้นสามครับ โอกาสติดสูงครับแม่นี่ครับ 29 ครับพี่น้องครับ ส่งฟรีได้ 100 โลครับ สนใจโทรมาครับ โคนหางใหญ่ดีครับ โคนหางเงาหางใหญ่ดีนะครับเด้อ นี่แม่ครับแม่ครับ สวงบ่สุดบ่จมนะครับ นิสัยดีครับ คอหัวให้เบิ่งนะครับนิสัยดีครับ ลูกกระหูได้ครับพี่น้องครับลูกกระหูครับเป็นลูกเพศผู้ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งลูกเพิ่นครับ พี่ครับลูกเพศผู้ไว้7 เดือนครับ เพศผู้ไว้7 เดือน ไปหาแม่ลาไป หาแม่ไป ไปหาแม่เด้อ โอ้ลูกกระหูแห้งครับ ลูกกระย่นๆครับพี่น้องครับ เรียนน้ำใดนะครับ จับได้บายได้ให้กันครับลูกครับใส่เมาให้แล้วครับเอาตึงใส่เมาให้แล้วครับ จับได้บายได้ย่นแห้งครับลูกครับ สู้กับบ่ไปครับ7 เดือนครับลูกครับ แข้งขาใหญ่ๆย่นๆครับ เบิ่งหน้าตาครับ หูแห้งครับงัวหน่อยตัวนี้หูแห้งหูทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ จับได้บายได้ครับ อุ้ยเงาหางครับเงาหางโค่นหางใหญ่ดีครับ งัวเชื่องนิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับบ่ดื้อบ่ซนนะครับเด้อ ไปหาแม่ลูก ไปโอ้อยู่ก็บ่ไปบัดนี้ คักหลายคักหลาย พิกัดอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับสนใจโทรมาครับแม่ลูกโคมนี่ครับ29ครับพี่น้องครับแม่สูงเกือบ140พุ่นนะครับ แม่เพิ่งได้ลูก2ตัว ซื้อในราคา ซื้อ2รุ่น3ครับโคมนี่ครับ น่ะน่ะน่ะ บ่สนนะครับพี่น้องครับจับได้บาได้ครับลูกครับแก้เข้าออกก็ยังจับได้อยู่ครับถ้าแก้เข้าออกก็ได้ครับ โหไว้ปัญหาครับเชื่องดี นั่นนะอ้วนๆตันๆครับ จะน้อยก็สิได้20,000แล้วครับลูกครับ แม่โครงสร้างใหญ่ดีนะครับเด้อบ่แม่นน้อยๆนะครับแม่ครับ แม่เพิ่นบ่น้อยนะครับ ถ้าเพิ่นในท้องเต็มที่เนี่ยโอ้ยครับอ่างลางครับแม่นี่ครับ เห็นตอมท่านท้องอ่างลางเลยครับ นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับรับประกันครับบ่ซนครับ บ่ดื้อบ่ซนครับรับประกันนะครับ จับได้บายได้ครับเข้าข้อนี่ปล่อยเข้าเลยครับปล่อยเข้าจับได้เสยครับ งัวฮู้ครับพี่น้องครับ จับได้ลูบได้ พี่ เล็บกับลูบได้ครับพี่น้องครับ เล็บหนาครับ เล็บหนาครับ นี่เล็บหลังครับ เล็บหลัง เล็บหลัง สันคือกันครับ นมกับสี่เต้า น้ำลางงาม หน้าสวยครับงัวตัวนี้ครับ เพิ่งได้ลูกสองตัวครับพี่น้องครับ ตอนนี้แม่สมได้แล้วเดือนหนึ่งครับ ซื้อสองลุ้นสามครับ 29 ครับ น่าสนใจ โคมนี้ ใครซื้อไปสุดคุ้มเลยครับ โอ้ย มักเพิ่นอ่างดีครับ อ่างดีโพนดีครับ โคนหางครับ โคนหาง นี่โคนหางครับ เบิ่งฝั่งนี้ครับ อันนี้ครับ เบิ่งฝั่งนี้ครับ บ่มีเปรี้ยวมีแมงเนาะครับ งัวตัวนี้ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็โทรมาเด้อครับเด้อ งัวเป็นตาเลี้ยงครับ โคมแม่ลูก ลูกผู้ครับ ลูก 7 เดือน แม่สมได้แล้วเดือนหนึ่งครับ สมแล้วเดือนหนึ่ง โอกาสติดสูงครับ เพราะว่าน้ำย้วยเหนียวๆ ออกครับ เป็นสีน้ำตาลครับ คาดว่าสิติดของเพิ่นนะครับ ถ้า 2 เดือนกว่านี่บ่าวตึงตรวจท้องให้ได้อยู่ครับ อันนี้เดือนหนึ่งก็เลยบ่ได้ตรวจครับ ให้พี่น้องไปลุ้นเอาครับ ในราคาซื้อสองได้สามครับ ขายเป็นราคาแม่ลูกไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงปทุมราชครับ คงจะขอจากลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม